ทุกท่านมาติดตามภาพบรรยากาศ การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมูลนิธิ Miracle of Life กับบริษัทเสฉวนเคอหลุนฟาร์มาซูติคอลเพื่อที่จะร่วมกันศึกษาการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมเภสัชกรรม และโรงงานเภสัชกรรมในประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมาย ต้องการจะให้คนไทยและคนในประเทศจีนได้มีโอกาสเข้าถึงผลิตภัณฑ์จากเภสัชกรรมที่มีคุณภาพ และราคาสมเหตุสมผลค่ะ
มูลนิธิมิราเคิล ออฟ ไลฟ์ และบริษัทเสฉวน เคอหลุน ฟาร์มาซูติคอล จำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมศึกษาในการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมเภสัชกรรม และโรงงานเภสัชกรรมในประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์เภสัชกรรม เพื่อประโยชน์และการพัฒนาร่วมกันไปสู่ความเป็นเลิศด้านเภสัชกรรม โดยมูลนิธิมิราเคิล ออฟ ไลฟ์ เป็นองค์กรที่สนับสนุนรัฐบาลไทย มุ่งมั่นพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพของประชาชน ในส่วนของบริษัทเสฉวน เป็นหนึ่งในผู้นำด้านเภสัชกรรมที่ทันสมัย มีเหล่าผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และการจัดหาโซลูชันครบวงจร ที่มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาใหม่ๆ ที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง การลงนามข้อตกลงร่วมกันในครั้งนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ป่วย หรือประชาชนชาวไทย ได้มีทางเลือกในการดูแลสุขภาพ สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ทันสมัยในราคาที่เหมาะสม